สลามและสวัสดีวันอีดิลฟิตรีวันนี้วันจันทร์ วันนี้ได้ได้โอกาสมารายอที่บ้านสงขลานะอำเภอรัตภูมิเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันว่าการรายอที่นี่เขามีอะไรทำกันบ้างนะครับผมโอเคตอนนี้อยู่หน้าบ้านอ่ะไปกันเลย มัสยิด บ้านเขาพระครับ นี่นะ นี่เป็นบรรยากาศมัสยิดบ้านเขาพระ อำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นมัสยิด บ้านเกิดผมเองตอนนี้ก็กำลังได้เวลา ละหมาดอีดิลฟิตรีแล้ว มาถึงมัสยิดนะ ถ้าใครที่มาเร็วเขาก็จะมานั่งพูดคุยแล้วก็พบปะกันก่อนในบริเวณ หน้ามัสยิด อ่ะไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปมัสยิดตอนนี้ ตัวอิหม่ามเขาก็ จะมีการ สอนนะ ก่อนจะทำการละหมาดอีดิลฟิตรี นะครับ
ก่อนจะ
นี่นะ ตัวอิหม่ามก็เริ่มสอนแล้วครับ
จะมีความ
ข้างหลังนี่นะ
เกี่ยวกับการเฉลิมฉลองบริการของเรา
นี่นะ
มาที่บ้านของเรา นะมาเป็นไปได้ ไปทุกเพราะรอบบัต
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณ
รวมตัวนั้นแล้วเราเรียกตรงนั้นก็ได้ว่า
สามนาที
ข้าพเจ้าไม่ยังสุนัตระยะสุตรอระยะระยะวนเอาง่ายๆเลยครับ
ตัวอิหม่ามก็จะสอนวิธีการละหมาด การเนียตนะ
เพียงนั้น
ว่าเนียตอย่างไร
ไอ้เปิดเราไม่ยังไม่รู้ว่ารู้อ่านฟัตยะได้หลักการติดได้ตามมาคือเรื่องของการตับปี
ก็
ซึ่งตับปีผมไม่อยากเรียกได้มาให้ฟังมั่มนำตับปีนั่นแหละ
ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ก็เริ่มพร้อม นะฮะนี่บรรยากาศ
ตับปีในไม่เสียงดังถึงตาลังก็ได้ยิน
ก็จะเต็มมัสยิด
เป็นจังหวะจังหวะ แต่ว่าตับปีไม่ได้เราตับปีรอตับเสียงมันก็จะเล่นไปรอความเป็นความเดียวอะไรต่างๆนะครับจนถึงจะอ่านตามอิหมัม
เต็มเลยครับ
นะเราคงจะ อ่าไม่คุยได้ใหม่ อะไรบางเลยบางหนึ่งแรกตัวในก็พี่น้องเลย การแนะนำเรื่องตีลืมมา มีอะไรบางเลย
ตอนนี้ก็ สอนเสร็จ
ศอลาต
ก็ลุกขึ้นกันเลยนะ
อิบรอฮีมะ
โอเคครับ ก็พร้อมละหมาดอีดิลฟิตรี ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากละหมาดเสร็จก็ จะมีการอ่านกุตบะห์นะ ทุกคนที่ละหมาดเสร็จ ก็จะนั่งฟังกุตบะห์กัน แบบพ้องเพรียงนะ กุตบะห์ก็คือการ พูดเกี่ยวกับศาสนา ประมาณนั้น โอเคครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรา หลังละหมาดเสร็จก็ พบปะ ญาติพี่น้องกัน อีกรอบ ตอนนี้ก็ คุตบะห์เสร็จ ก็เราก็สลามพบปะกันนะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ พบปะ พอปีละครั้งกว่าเราจะได้มาเจอกัน ก็ต่างคนก็ต่างทำงานทีนี้เราก็ มาพบปะกันละหมาดเสร็จ ก็ เขาก็มานั่งกิน อาหารกัน ก็ใครกลับก็เสร็จตามอัธยาศัยก็หลังจากละหมาดเสร็จก็ ก็นั่ง คุยพบปะกันที่มัสยิด สำหรับคนที่ไม่ได้เจอกัน ต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็กลับมานานๆปีละครั้งนะประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวสำหรับผมก็น่าจะไปเยี่ยมสุสานหน่อยของสุสานปู่ปู่กับย่าอ่าไปเยี่ยมสุสานสำหรับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ สุสานเลยสำหรับตรงส่วนของมัสยิดตรงนี้ก็ อ่าเสร็จพิธี นะอีดิลฟิตรี โดยประมาณ ครับผม ภารกิจที่มัสยิดเสร็จ ก็ ตอนนี้ก็มาเยี่ยมสุสานที่อยู่ใกล้ๆมัสยิดนี่แหละนะ ก็ สุสานก็อยู่ฝั่งนี้เลย
นี่
นี่
นี่ฟังยังไง นี่หมาฟังตรงนี้ เอาฟังเก๋ๆบังเลยนะ
อันนี้เราก็
อ่านไหม
มาเยี่ยมสุสานก็ อ่านกุนฮูอ่านดูอาสักหน่อยนึงให้กับปู่ย่าตายาย นะนี่ คุณแม่ก็ตามมาด้วยนี่ ก็ตรงนี้ก็เป็นกุโบในส่วนของพ่อกับแม่ของคุณแม่ผม
คิดถึงเหมือนกันวันนี้กะไว้ได้มาถึงโบ
นี่
ทุกปีเดี๋ยววันได้มา
นะครับ
ตามมาเลยเขามานอนอยู่เราก็ตามเลย
นี่นะ ตรงนี้ก็เป็น โซนของพี่น้องของผมเอง ประมาณนี้
นี่ก้มใครก็บอกว่าเรียบร้อยเลยนี่ร่องเรา นั่นเดี๋ยวเอาไม้กวาดข้าว
โอเคครับผม ตามนั้นก็ ภารกิจก็น่าจะเสร็จสิ้น นะตรงนี้ โอเคคลิปนี้ก็ จบตรงเยี่ยมสุสาน โอเคตามนั้นครับวันนี้อีดินฟิตรีก็ ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ต้องการนะอัลลอฮ์ตอบแทนทุกท่านครับผมสวัสดีครับ